พี่น้องที่ เคารพทุกท่านครับ วันนี้ นอกเหนือจากเป็นวันที่ เราทำตลาดอริยะโดย แพทย์วิถีธรรมอาจารย์หมอเขียว ร่วมกับพี่น้องญาติธรรมแล้ว ก็ เป็นไปตามที่เราได้ตกลงกันว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เนี่ย ต้องมีกิจกรรมที่ เร่งเร้า เป็นกิจกรรมเชิงรุกเพื่อ หาความรับผิดชอบของรัฐบาล วันนี้วันอังคาร วันอังคารที่เรานัดหมายกันว่า ถ้ามีการประชุมครม.เราก็จะมาแสดงพลังร่วมกันเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีฝ่ายประชาชน นะครับวันนี้บรรยากาศดีอากาศดีไม่มีแดด เหมาะแก่การทำกิจกรรมทั้งวันทั้งคืน น่าจะชุมนุมยาวไปเลย <laughs> เดี๋ยวเรื่องเขาพระวิหารขออภัยเรื่องปราสาทตาเมืองธมเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังตอนกลางคืนนะ ตอนกลางวันนี่ เป็นกิจกรรมที่เราต้องบอกคณะรัฐมนตรี อย่างที่ผมเรียนพี่น้องไปว่าวันนี้ จะเป็นการขีดเส้นตายนะ หลังจากที่แพทยสภา มีมติประชุมกันมีแถลงการออกมา มีคำยืนยันออกมาความจริงเชิงประจักษ์ ว่าทักษิณชินวัตรไม่ได้ป่วยวิกฤตจริง ปลายหอกมันพุ่งตรงมายังคณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทวีสอดส่องต้องรับผิดชอบ ถ้าพี่น้องจำได้ ทักษิณชินวัตร เดินทางมาเมืองไทย ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาในยุคที่ คุณเศรษฐาทวีสินกำลังจะเป็นนายกรัฐมนตรี และเป็นยุคที่พรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ในการบริหารราชการแผ่นดิน มีคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี มีรัฐมนตรียุติธรรมชื่อทวีสอดส่องคนเดียวกันกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนปัจจุบัน หลายคนบอกว่ารวมทั้งคุณแพทองธารบอกว่า เขามาเป็นนายกรัฐมนตรีในยุคที่คุณทักษิณชินวัตรมารับโทษเรียบร้อย ได้รับการพักโทษเรียบร้อย ไม่เกี่ยวข้องกันนี่คือคำอธิบายของแพทองธารชินวัตร แต่ผมจะไล่เลียงให้พี่น้องฟังแล้วไล่เลียงไปยังคณะรัฐมนตรีได้รับทราบ ทักษิณชินวัตรเดินทางมาเมืองไทยยี่สิบสองสิงหา เข้ามาสู่เรือนจำ ไม่ถึงหนึ่งวันแล้วเดินทางมาอ้างว่าป่วยวิกฤตมานอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ในการบริหารโทษบังคับโทษนั้น รัฐบาลที่ บริหารการบังคับโทษในตอนนั้นมีหน้าที่ในการบริหารโทษ มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ชื่อทวีสอดส่องนะ แล้วรัฐบาลที่ เป็นแกนนำในการบริหารราชการแผ่นดินคือพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยมีนายกรัฐมนตรีชื่อเศรษฐาทวีสินมีหัวหน้าพรรคเพื่อไทยชื่อแพทองธารชินวัตร แล้วที่สำคัญ มันทับซ้อนกันอยู่สองสามตำแหน่งพี่น้องครับ ตำแหน่งที่หนึ่งที่แพทองธารชินวัตรเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับนักโทษชายทักษิณชินวัตรยศในขณะนั้น ยศของทักษิณชินวัตรในขณะนั้นคือผู้ต้องขังเด็ดขาดเป็นนักโทษชาย ที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณแพทองธารมันมีสองสามเรื่องสองสามประเด็น ประเด็นแรกก็คือว่าแพทองธารชินวัตรตอนนั้นอยู่ในฐานะ รายชื่อของญาติที่มีสิทธิ์เยี่ยมทักษิณชินวัตรหนึ่งในสิบ ในฐานะลูกสาว ก็มีสิทธิ์เยี่ยมทักษิณชินวัตร เป็นรายชื่อหนึ่งในสิบญาติที่สามารถเข้าเยี่ยมได้แล้วปรากฏภาพชัดเจนว่าแพทองธารชินวัตร เข้าเยี่ยมทักษิณชินวัตรเดินนำขบวนรถเข็นที่เข็นทักษิณชินวัตรออกมาทำ เอ็ม อาร์ ไอ ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองที่ถูกอธิบายอย่างมากบอกว่าแพทองธารไม่เกี่ยวข้องไม่ใช่นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น แต่อย่าลืมนะว่าแพทองธารในขณะนั้น ในขณะที่ทักษิณชินวัตรอยู่ในการบังคับโทษ แพทองธารอยู่ในฐานะ ประธานซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ประธานซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ เป็นประธานเป็น องค์กรที่ถูกจัดตั้งมาตามมติคณะรัฐมนตรี แล้วมีหน้าที่บริหารไปเป็นไปตามนโยบายแห่งรัฐ มีงบบริหาร ห้าพัน ล้านบาทกำกับกระทรวงอื่นๆอีกประมาณสิบเอ็ดกระทรวง ดังนั้นประธานซอฟต์พาวเวอร์ เป็นไปตามนโยบายของคณะรัฐมนตรีหรือว่าคณะรัฐบาลในขณะนั้น ตำแหน่งของแพทองธารชินวัตรจึงดำรงตำแหน่ง ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยอีกตำแหน่งหนึ่ง ไอ้ตำแหน่งนี้สำคัญพี่น้องครับ ก่อนมาเป็นนายกรัฐมนตรีแพทองธารดำรงตำแหน่งประธานซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มันสำคัญตรงไหน มันสำคัญตรงที่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มันมีประมวลจริยธรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กำกับเหมือนกรณีของพิชิตชื่นบานเหมือนกรณีของวิษณุขออภัย กิติรัตน์ณระนอง พอมีประมวลจริยธรรม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรมค่อนข้างสูง ดังนั้นเนี่ยตำแหน่งที่แพทองธารชินวัตร ดำรงตำแหน่งอยู่ในขณะที่ทักษิณชินวัตรอ้างว่านอนรักษาตัวเนื่องจากป่วยวิกฤตเนี่ย ที่โรงพยาบาลตำรวจจึงเป็นตำแหน่งของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองควบคู่ไปด้วย วันที่ สิบหก สิงหาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แพทองธารชินวัตร มารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งตอนนั้นทักษิณชินวัตรได้รับการพักโทษแล้ว พักโทษเพราะว่าป่วยวิกฤตอ้างว่าป่วยวิกฤตช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แพทองธารมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มาอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มตัวเลย ดังนั้นนี่ ข้อเท็จจริงในสามตำแหน่งคือตำแหน่งของญาติที่สามารถเยี่ยมทักษิณได้สองตำแหน่งผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในฐานะประธานซอฟต์พาวเวอร์สาม ผู้ดำรงตำแหน่ง ทางการเมืองในฐานะนายกรัฐมนตรี แพทองธารรู้แต่ต้นอยู่แล้วว่าทักษิณไม่ป่วยวิกฤตจริง ในฐานะญาติที่สามารถเยี่ยมได้ แพทองธารรู้ตั้งแต่ต้นว่าทักษิณไม่ได้ป่วยวิกฤต ว่าทักษิณไม่ได้รับการพักโทษเนื่องจากการป่วยวิกฤตดังนั้นการพักโทษจึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย เมื่อรู้ตั้งแต่ต้นแต่แพทองธาร ในฐานะผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและในฐานะนายกรัฐมนตรี ออกมาพูดในสภาเมื่อ ยี่สิบห้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ อภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี เมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แพทองธารบอกว่า ทักษิณชินวัตรป่วยหนักป่วยวิกฤตจริง นี่ในฐานะนายกรัฐมนตรีนะ เขารู้ตั้งแต่ต้นว่าทักษิณไม่ได้ป่วยวิกฤต ดังนั้นนี่พูดในสภาว่าป่วยหนักป่วยวิกฤตแล้วตอนนี้มีองค์กรอิสระอย่างแพทยสภาทำการตรวจสอบอยู่ ขอให้เชื่อในองค์กรอิสระ นี่ ยี่สิบห้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แพทองธารพูดเช่นนี้ ขอให้เชื่อในแพทยสภาเดี๋ยวผลสอบของแพทยสภาก็จะออกมาให้ทุกคนเคารพกัน วันที่หกพฤษภา ในฐานะนายกรัฐมนตรีแพทองธารก็มาพูดย้ำอีกหลังจากที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทำการไต่สวนข้อเท็จจริงเองหกพฤษภาแพทองธารพูดย้ำอีกว่าพ่อป่วยหนักจริง มีการผ่าตัดด้วย ดังนั้นพอไล่เลียงเหตุการณ์สถานการณ์ข้อเท็จจริงทางสังคมมา วันที่แปดพฤษภาพี่น้องครับอย่างที่เราทราบกันแพทยสภาออกมายืนยันว่าไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าทักษิณชินวัตรป่วยวิกฤตจริง ดังนั้นมันต้องมีผู้รับผิดชอบจากคำแถลงของแพทย์เพราะคำแถลงของแพทยสภาเหมือนกุญแจดอกสำคัญที่ไขความจริงให้กับสังคม พอไล่เลียงมาเช่นนี้แล้วคำอธิบายที่แพทองธารอธิบายมาโดยตลอดว่าป่วยวิกฤตจริงป่วยหนักจริง ให้เชื่อในแพทยสภา มันเกิดการวิกฤตทางการเมืองพี่น้องครับ เพราะแพทองธารชินวัตรในสามสถานะอย่างที่ผมเรียนไปหนึ่งสถานะของผู้ที่สามารถเข้าเยี่ยมทักษิณได้ย่อมรู้ดีอยู่แล้วเพราะผมไม่เชื่อว่าแพทองธารไปเยี่ยมทักษิณจะไม่คุยกับแพทย์ ย่อมรู้อยู่แล้วว่าทักษิณชินวัตรป่วยหนักจริงหรือไม่สองผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในฐานะประธานซอฟต์พาวเวอร์สามผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในฐานะนายกรัฐมนตรีมันผูกพันกันมันใช้กฎหมายประมวลจริยธรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เช่นเดียวกัน เมื่อรู้ความจริงว่าป่วยไม่วิกฤตแต่ออกมาพูดว่าป่วยวิกฤตเท่ากับเป็นการโกหกผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามมาตราเจ็ดมาตราแปดมาตราสิบห้าและมาตรายี่สิบเจ็ดของประมวลจริยธรรม นี่ใช้ประมวลจริยธรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาจับเลยนะ ดังนั้น ทั้งแพทองธารชินวัตร และทวีสอดส่องในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่เกี่ยวพันมาตั้งแต่ต้น ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ครับ ในฐานะผู้บริหารราชการแผ่นดินที่ต้องดำรงให้กระบวนการยุติธรรมเกิดนิติรัฐนิติธรรมให้ได้คุณรู้ว่าทักษิณไม่ได้ผิดจริงขออภัยคุณรู้ว่าทักษิณไม่ได้ป่วยหนักจริงแต่คุณซ่อนเร้นไม่พูดความจริง คุณผิดตั้งแต่ดำรงตำแหน่งประธานซอฟต์พาวเวอร์ในฐานะผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้ว ดังนั้น หนีความผิดไม่ได้ถึงแม้จะอ้างว่า มาเป็นหลังที่ทักษิณออกจากเรือนจำแล้วมาเป็นรัฐมนตรีตอนหลังแต่ในฐานะประธานซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง คุณรับรู้อยู่แล้วคุณทราบอยู่แล้วและประธานซอฟต์พาวเวอร์ก็คือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ต้องใช้ประมวลจริยธรรมเช่นเดียวกัน ดังนั้นมันสอดคล้องไล่เลียงกันมาตั้งแต่ต้นเพราะผลที่สุดท้ายที่สุดคุณมาอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ด้วยเหตุผลสามประเด็นนี้พี่น้องครับ ข้อเท็จจริง สามสี่ ประเด็นที่ผมไล่เรียงมา วันนี้จึงต้องแจ้งให้นายกรัฐมนตรีซึ่ง ดำรงตำแหน่งอยู่ในขณะนี้คือคุณแพทองธารชินวัตรและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต้องออกจากตำแหน่งโดยทันที สิบเอ็ดนาฬิกาเดี๋ยวเราจะข้ามไปทำเนียบกันพี่น้องครับ ไปแจ้งเตือนอย่างเป็นทางการ เหมือนกรณีของวิศขออภัยกิติรัตน์ณระนอง เดี๋ยวเราจะไปแจ้งเตือนไปส่งหนังสือเตือนอย่างเป็นทางการ ถ้ายังไม่ปฏิบัติหรือขัดขืนอยู่ก็ตามประมวลที่ผมไล่มาเราก็ไปยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแค่นั้นเองใช่ไม่ใช่ วันนี้จึงแจ้งเตือนคณะรัฐมนตรีไว้ก่อน อย่ามาอธิบายบอกว่า แพทองธารชินวัตรเพิ่งมารับตำแหน่ง ไม่เกี่ยวครับ คุณจะรับตำแหน่งหรือไม่รับตำแหน่งแต่คุณรู้ข้อเท็จจริงตั้งแต่ต้นในฐานะหนึ่งในสิบของผู้ที่สามารถรู้ข้อเท็จจริงว่าทักษิณอยู่ตรงไหนในฐานะที่รู้ว่าทักษิณป่วยวิกฤตจริงหรือไม่ เมื่อคุณรู้ความจริงตั้งแต่ต้นเมื่อคุณมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคุณบิดเบือนข้อเท็จจริงที่คุณรับรู้ คุณบิดเบือนว่าทักษิณผ่าตัดป่วยหนักจริง แล้วคุณยังสามารถบอกได้ว่าให้ยอมรับการวินิจฉัยของแพทยสภา ดังนั้นเมื่อแพทยสภาพูดออกมาว่าไม่มีความจริงเชิงประจักษ์ว่ามีอาการวิกฤตจริง เท่ากับคุณรับรู้ข้อเท็จจริงตั้งแต่ต้นแล้วคุณยังมาโกหกสังคม โกหกคนในสภา พูดในสภา ยี่สิบห้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี อภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีคุณอธิบายบอกว่าให้เชื่อแพทยสภา วันนี้เขาเชื่อแพทยสภากันทั้งประเทศแต่เขาไม่เชื่อนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารชินวัตรเนี่ย ดังนั้น ใช้เวลาอีกสักครู่หนึ่ง สิบเอ็ดนาฬิกา นะครับเดี๋ยวเราจะไปยื่นหนังสือฝั่งตรงข้ามกัน ไปยื่นหนังสือกันก่อนวันนี้แจ้งเตือนกันก่อน เพราะข้อเท็จจริงยังไงเสียมันก็ปฏิเสธไม่ได้ ข้อเท็จจริงยังไงก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านายกรัฐมนตรีรับรู้ข้อเท็จจริงทางกฎหมายก็ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ ถ้ายกข้อเท็จจริงทางกฎหมายออกพี่น้องครับ เอาจริยธรรมของนักการเมืองอ่ะเอาจรรยาบรรณของนักการเมืองเบื้องต้นก่อน เอาแค่แพทยสภาออกมาพูดว่าทักษิณไม่ได้วิกฤต คุณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณต้องลาออกแล้วคุณทวีสอดส่อง ความรับผิดชอบทางการเมืองมันมีมาตรฐานมากกว่าเอากฎหมายมาจับ ก็คุณบริหารโทษทักษิณมาตั้งแต่ทักษิณเข้าเรือนจำความรับผิดชอบของคุณหนึ่งร้อยยี่สิบวันจนถึงการพักโทษ การพักโทษคุณอ้างว่าพักโทษเพราะป่วยวิกฤตช่วยเหลือตัวเองไม่ได้กินข้าวเองไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเองไม่ได้ กั้นฉี่ไม่ได้กั้นอึไม่ได้เดินไม่ได้ คุณอ้างการพักโทษว่าป่วยวิกฤต แต่แพทยสภาบอกว่าไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าทักษิณป่วยวิกฤตเนี่ย แสดงว่าการพักโทษก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายใช่ไม่ใช่ ดังนั้นไอ้หกเดือนหลังที่ออกจากเรือนจำ ออกจากโรงพยาบาลตำรวจมานี่ไม่ชอบด้วยกฎหมายคุณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณทวีสอดส่องมันอยู่ในอำนาจที่คุณต้องรับผิดชอบอยู่ในอำนาจที่คุณต้องตรวจสอบ คุณตรวจสอบจากหลักฐานตัวไหนว่าทักษิณป่วยวิกฤต แพทยสภาเขาไม่เห็นหลักฐานเขาไม่เคยรู้ว่ามีหลักฐานว่าป่วยวิกฤตไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์แต่คุณเอาหลักฐานจากตรงไหนมาบอกว่าทักษิณชินวัตรป่วยวิกฤตคุณทวีสอดส่อง คนที่วิกฤตคือกระบวนการยุติธรรม สิ่งที่วิกฤตคือระบบนิติรัฐนิติธรรมของเมืองไทยต่างหากเรา ระบบนิติรัฐนิติธรรมภายใต้การบริหารราชการแผ่นดินของพรรคเพื่อไทยที่นำโดยคุณเศรษฐาทวีสินและนำโดยคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ย มันทำให้กระบวนการยุติธรรมไทยวิกฤต ทำให้ ระบบนิติรัฐนิติธรรมของประเทศไทยวิกฤต ดังนั้นกุญแจดอกสำคัญที่ไขความจริงของแพทยสภาเมื่อความจริงมันปรากฏแก่สังคม ว่าวันนี้ ผู้ที่อ้างว่าป่วยวิกฤตไม่ได้วิกฤตจริงตามที่สังคมเข้าใจตามที่ถูกฝ่ายการเมืองพยายามอ้างอิง คนที่โกหกสังคมขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขบวนการหลอกสังคม นี่ให้ให้ฉายารัฐบาลว่าเป็นขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพราะสื่อสารหลอกสังคมมาโดยตลอด ขบวนการที่หลอกประชาชนเหล่านี้ต้องร่วมกันรับผิดชอบ ผมว่าไม่ใช่แค่คณะรัฐมนตรีขออภัยไม่ใช่แค่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ทั้งคณะรัฐมนตรีต้องร่วมกันรับผิดชอบต่อขบวนการที่โกหกสังคม หลอกสังคมมาตลอดเกือบสองปี วันนี้จึงจำเป็นต้องไปยื่นข้อ ข้อเสนอทางกฎหมายกันให้ได้เสียก่อน นะครับหลังจากนี้ไปสำนวนฉบับเต็ม ทีมทนายของพวกเราก็เตรียมที่จะร่าง ร่างสำนวนในการขยับกันต่อไป นะครับในทางการเมืองในทางฝ่ายบริหารเราก็มาแจ้งเตือนไปยังนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกันเสียก่อนในวันนี้ นะครับนัดหมายพี่น้องนะครับ อีกสามสิบนาที เดี๋ยวเราจะตั้งขบวนกันที่นี่เดินเข้าไปข้างหน้านะครับเราจะขยับไปตอนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาขอบพระคุณพี่น้องครับ